ในช่วงเย็นย่ำของวันหนึ่ง เสียงระฆังของวัดอัลลักษ์ซึ่งตั้งอยู่ริมถนนลูกรังของหมู่บ้านได้ดังกังวานขึ้นเป็นจังหวะต่อเนื่อง ควันธูปลอยอ้อยอิ่ง บรรยากาศดูสงบ มีพุทธศาสนิกชนเพียงไม่กี่คนกำลังพนมมือทำพิธีบูชาพระพุทธรูปอยู่ ไม่มีผู้ใดคาดคิดเลยว่า ในช่วงเวลาที่ดูสงบเงียบนี้ กำลังจะเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้น ชายวัยกลางคนผู้หนึ่งสภาพเสื้อผ้าซอมซ่อ ใบหน้าผอมซูบ ดวงตาแดงก่ำ ได้บุกเข้ามาในเขตวัดอย่างกะทันหัน เขาก้าวเดินไปบ่นพึมพำด้วยถ้อยคำที่ยากจะเข้าใจ และบางครั้งก็กรีดร้องออกมาอย่างปวดร้าว ราวกับกำลังตะโกนใส่ผู้ใดที่มองไม่เห็น ไม่ทันที่ใครจะห้ามปราม ชายผู้นั้นคว้าไม้ไผ่ที่พิงอยู่ข้างเสาในพระอุโบสถแล้วพุ่งเข้าใส่พระโพธิสัตว์กวนอิมองค์ใหญ่ที่ตั้งประดิษฐานอย่างสง่างามกลางพระอุโบสถ เสียงดังสนั่นหวั่นไหวจากการทำลายทำให้บริเวณอุโบสถสั่นสะเทือน ผู้คนต่างตื่นตระหนกและส่งเสียงร้อง หลายคนที่เป็นหญิงสูงวัยกำลังสวดมนต์อยู่ต้องคุกเข่าลงร่ำไห้และอ้อนวอนขอความเมตตา ขณะที่ชายชาวบ้านบางคนก็รีบวิ่งเข้าสวมกอดเพื่อยับยั้งเขา แต่พละกำลังของชายผู้นั้นในขณะนั้นราวกับคนวิกลจริต เขาฝืนตัวออกมาและยังคงใช้ไม้ฟาดซ้ำเข้าที่องค์พระ รูปปั้นพระโพธิสัตว์เริ่มมีรอยร้าว ชิ้นส่วนแตกหักร่วงหล่นกระจัดกระจาย ชาวบ้านบางส่วนได้รีบโทรศัพท์แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจประจำตำบลด้วยความสั่นกลัว ขณะที่จ้องมองเหตุการณ์ที่ไม่เคยพบเห็นมาก่อนในชีวิต ไม่กี่นาทีต่อมาเสียงไซเรนรถตำรวจก็ดังสนั่นไปทั่วถนนลูกรังที่ทอดเข้าสู่วัด รถยนต์ของสถานีตำรวจทั้งจากอำเภอและตำบลสองคันได้เบรกอย่างกะทันหันหน้าประตูวัด ผู้คนจำนวนมากที่อยากรู้อยากเห็นแห่กันมามุงดูและจับกลุ่มพูดคุยกันอย่างเป็นกังวล เจ้าหน้าที่ตำรวจสามนายรีบก้าวเข้าไปในพระอุโบสถทันที ภาพที่ปรากฏเบื้องหน้าคือความโกลาหล องค์พระโพธิสัตว์กวนอิมสูงเกือบ 2 เมตรถูกทุบทำลายเสียหายอย่างหนัก ชิ้นส่วนหินสีขาวกระจัดกระจายเต็มพื้น ชายผู้ก่อเหตุยังคงกำไม้แน่น หายใจหอบถี่ เหงื่อท่วมกาย ดวงตาเบิกโพลงราวกับสัตว์ร้ายที่จนตรอก เจ้าหน้าที่นายหนึ่งก้าวเข้าไปพยายามปลอบโยนว่า ใจเย็นท่าน วางไม้ลงเถิด ไม่มีใครทำอันตรายท่าน แต่ชายผู้นั้นกลับตะโกนเสียงดังว่า พวกท่านไม่รู้อะไรเลย มีคนอยู่ในพระพุทธรูป มีคนอยู่ข้างในนั้น คำพูดนี้ทำให้พระอุโบสถตกอยู่ในความเงียบงันโดยพลัน ผู้เห็นเหตุการณ์อ้าปากค้าง ส่วนหญิงสูงวัยหลายคนเริ่มสวดมนต์พึมพำด้วยความหวาดกลัว พระอาจารย์เจ้าอาวาสใบหน้าซีดเผือดรีบพนมมือกล่าวว่า เขาเสียสติแล้ว ขอท่านทั้งหลายจงนำตัวเขาออกไปเสีย อย่าให้เขามาทำให้พุทธสถานมัวหมอง ชายผู้นั้นยังคงดิ้นรนและจ้องมองไปที่องค์พระด้วยสายตาที่ดุร้าย บรรยากาศภายในวัดตึงเครียดจนแทบหยุดหายใจ ชายผู้ที่ถูกควบคุมตัวยังคงตะโกนไม่หยุดหย่อน ข้าพูดความจริง พวกท่านลองเปิดดูสิแล้วจะเห็นทุกอย่าง เห็นทุกอย่าง เจ้าหน้าที่ตำรวจหนุ่มนายหนึ่งถือไฟฉายเดินเข้าไปใกล้บริเวณที่องค์พระเริ่มแตกหักเขาฉายไฟเข้าไปในรอยแยก และถอยหลังกลับทันทีใบหน้าของเขาซีดเผือดเหงื่อผุดที่หน้าผาก รายงาน ข้างในมีบางอย่าง คล้ายกับกระดูกมนุษย์ครับ พระอุโบสถปะทุไปด้วยเสียงกรีดร้องด้วยความตกใจ พระอาจารย์เจ้าอาวาสโซซัดโซเซเกือบจะล้มลงพึมพำด้วยความสับสน ไม่เป็นไปไม่ได้ พระพุทธรูปองค์นี้ประดิษฐานมานานกว่า 20 ปีแล้ว ต่อหน้าพยานที่เป็นชาวบ้านเจ้าหน้าที่ตำรวจตัดสินใจปิดผนึกสถานที่เกิดเหตุ และเรียกทีมสืบสวนคดีอาญาจากอำเภอเข้ามาทันทีค้อนสำหรับงานเฉพาะถูกนำเข้ามาเสียงทุบทำลายดังสนั่นชิ้นส่วนปูนซีเมนต์ร่วงหล่นลงมาเผยให้เห็นโพรงมืดทึบภายในองค์พระเมื่อลำแสงไฟฉายส่องเข้าไปทุกคนก็ต้องตกตะลึง ภายในคือห่อกระดูกมนุษย์ที่ห่อด้วยผ้าแดง ซึ่งผุพังไปแล้วพบโครงกระดูกขนาดเล็กอย่างน้อย3ชุดซ้อนทับกันอย่างน่าขนลุกชาวบ้านบางคนร่ำไห้ปิดหน้าบ้างก็วิ่งหนีออกไปอาเจียนนอกวัดความน่าสะพรึงกลัวได้ปกคลุมพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ ชายผู้ก่อเหตุถูกควบคุมตัวไปยังสถานีตำรวจ เมื่อนั่งลงบนเก้าอี้ที่สถานีตำรวจมือของเขายังคงสั่นเทาดวงตาเต็มไปด้วยความหวาดผวาเหมือนเพิ่งหลุดพ้นจากฝันร้ายอันยาวนานเจ้าหน้าที่นายหนึ่งถามอย่างตรงไปตรงมาว่า เหตุใดท่านจึงทุบทำลายพระโพธิสัตว์กวนอิม ท่านทราบหรือไม่ว่านี่เป็นอาชญากรรมร้ายแรง ชายผู้นั้นหัวเราะแห้งๆเสียงแหบพร่า หากข้าไม่ทำเช่นนั้นพวกท่านก็จะไม่มีวันได้เห็นโครงกระดูกเหล่านั้นพวกเขาถูกซ่อนอยู่ในความมืดมิดมานานหลายสิบปีแล้ว เจ้าหน้าที่ตำรวจเงียบไปชั่วขณะอีกคนหนึ่งถามต่อ ท่านรู้เรื่องใดเกี่ยวกับโครงกระดูกในองค์พระบ้าง ชายผู้นั้นสูดหายใจลึกๆแล้วเริ่มเล่าเรื่องราวออกมาอย่างช้าๆราวกับถ้อยคำแต่ละคำบาดลึกข้าชื่อธรรมในอดีตเมื่อครั้งยังหนุ่มข้าเคยทำงานรับใช้ที่วัดแห่งนี้คืนหนึ่งข้าเห็นคนหลายคนหามกระสอบแปลกๆเข้าไปในพระอุโบสถข้าแอบมองด้วยความอยากรู้ และได้เห็นกับตาว่าข้างในคือศพหญิงสาวพวกเธอถูกยัดไว้ในกระสอบ และไม่มีลมหายใจแล้วทั้งห้องตกอยู่ในความเงียบสงบนายธรรมสั่นเทา และเล่าต่อไปคืนนั้นกองกำลังตำรวจอำเภอรีบกลับไปที่วัดอัลลักษ์ทันทีพระอุโบสถถูกปิดผนึกอย่างเข้มงวดชิ้นส่วนองค์พระที่แตกหัก และโครงกระดูกถูกเก็บรักษาอย่างระมัดระวัง เพื่อส่งไปตรวจพิสูจน์ชาวบ้านยังคงรวมตัวกันนอกประตูวัดพูดคุยกันอย่างอื้ออึงไม่มีใครกล้าเชื่อในสิ่งที่ตนได้เห็น ในห้องรับรองเล็กๆของวัดพระอาจารย์ตรีเจ้าอาวาสองค์ปัจจุบันนั่งพนมมือใบหน้าเคร่งเครียด เมื่อตำรวจสอบถามเกี่ยวกับคำให้การของนายธรรมพระอาจารย์ยืนยันว่า ไม่มีมูลความจริงเลย นับตั้งแต่วันที่อาตมามารับตำแหน่งเจ้าอาวาสองค์พระโพธิสัตว์กวนอิมก็มีอยู่แล้ว อาตมาเพียงแต่ดูแลเรื่องธูปเทียนบูชาไม่เคยคิดเลยว่าภายในจะมีเรื่องเช่นนี้ เจ้าหน้าที่นายหนึ่งซักถามว่า แต่เหตุใดองค์พระจึงกลวง และมีโครงกระดูกอยู่ข้างใน ท่านทราบหรือไม่ว่าใครเป็นผู้สร้างพระพุทธรูปองค์นี้ พระอาจารย์ตรีลังเล องค์พระถูกสร้างเมื่อกว่า 20 ปีที่แล้วภายใต้การดูแลของหลวงพ่อห้วยกวางอดีตเจ้าอาวาสท่านเป็นที่เคารพรักอย่างยิ่งของชาวบ้านหลังจากท่านมรณภาพอาตมา จึงมารับช่วงต่อตำรวจจึงตั้งข้อสงสัย นายทำให้การว่าหลวงพ่อห้วยกวางมีส่วนเกี่ยวข้องกับการซ่อนศพท่านคิดเห็นเช่นไร พระอาจารย์ตรีใบหน้าซีดเผือดรีบโบกมือปฏิเสธ เป็นไปไม่ได้ หลวงพ่อห้วยกวางเป็นผู้ทรงคุณธรรมบวชเรียนมาตลอดชีวิตชาวบ้านถึงกับสร้างแท่นบูชาส่วนตัว เพื่อรำลึกถึงท่านหากนายธรรมกล่าวเช่นนั้นเกรงว่า จะเป็นการใส่ร้าย เจ้าหน้าที่อีกนายหนึ่งแทรกขึ้น แต่เหตุใดนายธรรมจึงทราบว่ามีกระดูกอยู่ในองค์พระ เขาคงไม่สามารถแต่งเรื่องราวที่น่ากลัวเช่นนี้ขึ้นมาได้ บรรยากาศในห้องตึงเครียดทุกคนรู้สึกว่าคำอธิบายของเจ้าอาวาสองค์ปัจจุบันเต็มไปด้วยข้อขัดแย้งในขณะนั้นเองเจ้าหน้าที่นายหนึ่งได้รับโทรศัพท์จากทีมนิติเวชการเปิดโปงอาชญากรรมในนามศาสนาลำแสงไฟฉายส่องลงไปในรอยแยกของพื้นดินที่มุมพระอุโบสถชัดเจนขึ้นเรื่อยๆก้อนอิฐถูกจัดเรียงอย่างหยาบๆราวกับมีใครบางคนจงใจพยายามปกปิดทางเข้าเจ้าหน้าที่นายหนึ่งออกคำสั่งเบาๆว่า ทุบพื้นเปิดทางลงเสียงทุบดังขึ้นอย่างต่อเนื่อง จากนั้นความมืดมิดก็ปรากฏขึ้นลมเย็นพัดโชยขึ้นมาจากห้องใต้ดินพร้อมกลิ่นอับชื้นที่รุนแรงทำให้ทุกคนรู้สึกเสียวสันหลังชาวบ้านที่ได้ยินข่าวต่างพากันมามุงดูมากขึ้นพูดคุยกันอย่างอื้ออึงบางคนหวาดกลัว จนไม่กล้าแม้แต่จะมองเจ้าหน้าที่ตำรวจพร้อมไฟฉายและเชือกค่อยๆโรยตัวลงไปในห้องใต้ดินมันคือห้องใต้ดินลับใต้พื้นวัดกว้างประมาณ15 ตารางเมตรผนังก่อสร้างอย่างหยาบๆและเปียกชื้นเมื่อแสงไฟส่องไปภาพที่เห็นทำให้ทุกคนตกตะลึงบนพื้นดินที่ขรุขระเต็มไปด้วยโครงกระดูกมนุษย์ส่วนใหญ่ผุพังไปแล้วเสื้อผ้าเน่าเปื่อยมีโครงกระดูกอย่างน้อย6 ชุดและทั้งหมดเป็นของหญิงสาวเจ้าหน้าที่นายหนึ่งกล่าวเสียงแหบเครือโอ้พระเจ้านี่มันสุสานลับกลางวัดแต่เรื่องยังไม่จบเพียงแค่นั้นที่มุมห้องใต้ดินพวกเขาพบหีบไม้เก่าเมื่อเปิดออกภายในมีของใช้ส่วนตัวของหญิงสาวหลายชิ้นผ้าเช็ดหน้ากำไลข้อมือและแม้กระทั่งสมุดบันทึกของนักเรียนตัวอักษรจางหายไปแล้วแต่ยังอ่านได้บางส่วนเลิกกลัวเหลือเกินพวกเขาบังคับให้เลิกอยู่ที่วัดนี้หากมีอะไรเกิดขึ้นจะไม่มีใครรู้ไม่มีใครพูดอะไรอีกมีเพียงเสียงหัวใจที่เต้นรัวของทุกคนที่อยู่เหนือพื้นดินเมื่อได้ยินรายงานจากห้องใต้ดินพระอาจารย์ตรีทรุดตัวลงกับพื้นเหงื่อเย็นไหลอาบเขาพยายามแก้ตัว อาตมาไม่ทราบอะไรเลย อาตมาเพียงแต่รับช่วงต่อจากวัดนี้ เรื่องนี้ต้องเป็นฝีมือของอดีตเจ้าอาวาส ชาวบ้านหลายคนร่ำไห้ ครอบครัวจำนวนมากจำของใช้ในหีบได้ว่าเหมือนกับของลูกสาวของพวกเขาที่หายตัวไปเมื่อกว่า 20 ปีที่แล้ว พวกเขากอดกันล้มลงกับพื้นทั้งเจ็บปวดและโกรธแค้น ตลอดทั้งคืนนั้นวัดอัลลักถูกปิดล้อม ไฟฉาย กล้องถ่ายภาพ และกล้องวิดีโอของนิติเวชส่องวาบวับอย่างต่อเนื่องใต้ห้องใต้ดิน เจ้าหน้าที่นิติเวชเก็บตัวอย่างกระดูกอย่างละเอียด ผ้าแต่ละชิ้น และของใช้ส่วนตัวแต่ละอย่าง ไม่มีใครกล้าปริปากพูด เพราะบรรยากาศเย็นยะเยือกเกินไป ราวกับสุสานหมู่ที่ถูกซ่อนไว้นานเกินไป เช้าวันรุ่งขึ้นมีการจัดประชุมฉุกเฉินที่สถานีตำรวจอำเภอ แฟ้มคดีที่เก็บไว้นานกว่า 2 ทศวรรษถูกนำกลับมาตรวจสอบ สิ่งที่ไม่คาดคิดคือ ในช่วงปี 2542 ถึง 2546 หมู่บ้านอัลลักเคยเกิดคดีคนหายไปอย่างลึกลับหลายคดี เหยื่อส่วนใหญ่เป็นหญิงสาววัยรุ่นนักเรียน บางคนหายไปในขณะที่กำลังไปวัด เจ้าหน้าที่นายหนึ่งนำสถิติออกมาแสดง มีอย่างน้อย 9 กรณีที่ยังไม่พบร่องรอย ครอบครัวเคยแจ้งความ แต่หลังจากนั้นแฟ้มคดีก็เงียบหายไป ไม่มีผลลัพธ์ใดๆ เจ้าหน้าที่ตำรวจมองหน้ากันอย่างเป็นกังวล หรือว่าทั้งหมดจะถูกฝังอยู่ใต้พื้นวัด ในขณะเดียวกันนายธรรมชายที่ทุบทำลายองค์พระยังคงถูกสอบปากคำ เขาเล่ารายละเอียดเพิ่มเติม ข้าเคยได้ยินเสียงร้องไห้ดังมาจากห้องใต้ดิน คืนนั้นข้าเห็นหลวงพ่อห้วยกวางพร้อมกับคนแปลกหน้าสองสามคนหามกระสอบลงไป ข้ากลัวมากจนไม่กล้าปรากฏตัว หลังจากนั้น เมื่อข้าย้ายไปอยู่ที่อื่น ข้าก็ยังถูกภาพเหล่านั้นตามหลอน ข้าสาบานว่าจะต้องเปิดโปงเรื่องนี้ให้ได้ สิ่งที่น่าสังเกตคือคำให้การนี้ตรงกับช่วงเวลาที่เกิดคดีคนหาย ชาวบ้านในหมู่บ้านเริ่มหลั่งไหลมาที่สถานีตำรวจพร้อมรูปถ่ายลูกหลานที่หายสาบสูญไปเมื่อนานมาแล้ว หลายคนร่ำไห้และตะโกน ลูกสาวของข้าตายอย่างน่าอนาถในวัดนี้หรือนี่ ความโศกเศร้าปกคลุมไปทั่วชนบท ในระหว่างนั้นทีมสืบสวนได้ค้นพบรายละเอียดสำคัญในสมุดบันทึกที่พบใต้ห้องใต้ดิน ข้อความที่เขียนด้วยลายมือสั่นๆ ระบุไว้ในเดือนกันยายน ปี 2544 ในห้องสืบสวน สมุดบันทึกที่ข้อความเลือนรางถูกวางอยู่บนโต๊ะ หัวหน้าพนักงานสอบสวนเคาะนิ้วเบาๆ และกล่าวด้วยเสียงต่ำว่า เราต้องหาให้ชัดเจนว่าพิธีกรรมสังเวชที่เหยื่อกล่าวถึงคืออะไร เจ้าหน้าที่สืบสวนคนหนึ่งค้นหาแฟ้มเก่าพบว่ามีบุคคลบางคนเคยเป็นลูกศิษย์ที่ใกล้ชิดของหลวงพ่อห้วยกวาง แต่หลังจากที่ท่านมรณภาพพวกเขาก็หายไปจากวัดอย่างกะทันหัน ไม่มีใครทราบเบาะแส ในจำนวนนั้นมีชายคนหนึ่งชื่อเลย ซึ่งเคยเป็นสามเณร แต่ภายหลังได้สึกออกมา และปัจจุบันใช้ชีวิตร่อนเร่อยู่ในอำเภอใกล้เคียง ตำรวจรีบส่งทีมไปตามหา หลังจากใช้เวลาหลายชั่วโมงในการเกลี้ยกล่อม ในที่สุดเลยก็ยอมให้การ ใบหน้าผอมแห้ง ดวงตาเต็มไปด้วยความกลัว เขาพูดด้วยเสียงสั่นเครือว่า พวกท่านไม่เข้าใจหรอกหลวงพ่อห้วยกวาง ไม่ใช่นักบวชอย่างที่ผู้คนคิดท่านเชื่อในมนต์ดำโบราณที่เรียกว่าการสังเวยเพื่อความเป็นอมตะหญิงสาวบริสุทธิ์ถูกเลือก เพื่อทำพิธีมอบพลังชีวิตให้แก่พระโพธิสัตว์กวนอิม ทั้งห้องเงียบกริบ เจ้าหน้าที่นายหนึ่งขมวดคิ้ว ท่านหมายความว่าการตายเหล่านั้นเป็นส่วนหนึ่งของแผนการใช่หรือไม่ เลยพยักหน้าเสียงของเขาแหบแห้ง ข้าเคยเห็นกับตาในคืนเดือนเพ็ญหญิงสาวหลายคนถูกมัด และนำลงไปในห้องใต้ดินพวกเธอร้องไห้อ้อนวอน แต่ท่านบอกว่านั่นคือการช่วยให้วิญญาณได้พ้นทุกข์หลังจากเสร็จสิ้นศพของพวกเขาก็ถูกซ่อนไว้ในองค์พระหรือไม่ก็ถูกฝังไว้ใต้ห้องใต้ดินข้ากลัวมาก จึงหาทางหนีออกมาคำให้การเหล่านี้ ตรงกับหลักฐานที่ค่อยๆเปิดเผยออกมานั่นหมายความว่าวัดอันลักษ์ที่จริงแล้วเคยเป็นสถานที่ที่พิธีกรรมทางไสยศาสตร์อันน่าสะพรึงกลัวถูกกระทำภายใต้ฉากหน้าของพุทธศาสนาข่าวนี้ รั่วไหลออกไปทำให้เกิดความตื่นตระหนกไปทั่วภูมิภาคชาวบ้านที่เคยเคารพนับถือหลวงพ่อห้วยกวางต่างก็โกรธแค้นบางคนไม่สามารถเชื่อได้การตัดสินใจถูกกำหนดขึ้นในคืนนั้น ต้องขุดศพหลวงพ่อห้วยกวางขึ้นมา การเปิดหลุมศพปลอมและเบาะแสในป่าลึก หลุมศพตั้งอยู่ด้านหลังวัดสร้างด้วยหินสีเขียวมีแผ่นจารึกทองคำสลักไว้ว่า แด่พระผู้ใหญ่ผู้วายชนหลวงพ่อห้วยกวาง ตลอด 15 ปีที่ผ่านมามีชาวบ้านมาจุดธูปกราบไหว้ทุกวันเช้าวันรุ่งขึ้นภายใต้การดูแลของฝ่ายปกครองตำรวจตัวแทนอัยการ และชาวบ้านหลายร้อยคนกระบวนการขุดศพก็เริ่มต้นขึ้นหญิงชราหลายคนในหมู่บ้านร่ำไห้ตัวสั่น อย่าทำเช่นนั้นเลยท่านศักดิ์สิทธิ์มากการรบกวนหลุมศพ จะนำมาซึ่งภัยพิบัติ แต่เสียงค้อนและเสียงพลั่วก็ยังคงดังขึ้นชั้นดิน และหินถูกขุดออกไปเรื่อยๆ เมื่อฝาโลงศพถูกเปิดออกฝูงชนทั้งหมดก็ตกตะลึงภายในว่างเปล่าไม่มีศพไม่มีพระธาตุมีเพียงเศษไม้ผุพังเล็กน้อยเสียงฮือฮาเกิดขึ้นอย่างกระทันหันหลายคนตะโกน โอ้พระเจ้า หลวงพ่อห้วยกวางไม่เคยถูกฝังที่นี่หรือ เจ้าหน้าที่นิติเวชยืนยัน โลงศพนี้ไม่เคยบรรจุศพมนุษย์นี่คือหลุมศพปลอม บรรยากาศกลายเป็นความโกลาหลชาวบ้านตกใจโกรธแค้นปนกับความกลัวตลอดหลายปีที่ผ่านมาพวกเขากราบไหว้หลุมศพที่ว่างเปล่าในขณะที่ความจริงถูกซ่อนอยู่หลังม่านแห่งความศรัทธาตำรวจตั้งสมมติฐานทันทีว่าหลวงพ่อห้วยกวางอาจจะยังไม่ตายแต่ได้หลบหนีไปอย่างลับๆหรือที่แย่กว่านั้นคือเขายังมีชีวิตอยู่ซ่อนตัวอยู่ที่ไหนสักแห่ง และยังคงสานต่อลัทธิชั่วร้ายนี้ ในขณะที่ชาวบ้านกำลังวุ่นวาย นายธรรมก็ทรุดตัวลงคุกเข่ากลางฝูงชนและกรีดร้อง หลังจากพบหลุมศพปลอมตำรวจตัดสินใจขยายขอบเขตการสืบสวนไปยังป่าด้านหลังวัดอันลัก ซึ่งเป็นป่าทึบที่ผู้คนไม่ค่อยเข้าไปมีข่าวลือมานานแล้วว่า มีสิ่งลี้ลับชาวบ้านยังคงกระซิบกันว่าบางครั้งในตอนกลางคืนได้ยินเสียงสวดมนต์แว่วมาจากในป่าทีมปฏิบัติการพิเศษ พร้อมสุนัขตำรวจได้เข้าไปในพื้นที่ไม่กี่ร้อยเมตรจากด้านหลังวัดสุนัขตำรวจก็เห่าอย่างดุร้ายและพุ่งตรงไปยังทิศทางหนึ่ง เมื่อกองกำลังไปถึงพวกเขาพบกระท่อมเล็กๆ สร้างด้วยไม้ไผ่ และมุงด้วยใบไม้แห้งภายในกระท่อมมีข้าวของแปลกประหลาดกระจัดกระจายอยู่ ผ้ากาสาวพัสเก่า ลูกประคำ เศษกระดาษที่คัดลอกคัมภีร์ภาษาจีนโบราณ และที่สำคัญที่สุดคือสมุดบันทึกปกหนังที่ขอบเริ่มเปื่อย เมื่อเปิดสมุดบันทึกข้อความที่เขียนอย่างหวัดๆทำให้ทุกคนรู้สึกขนลุก พลังชีวิตจากหญิงสาวบริสุทธิ์คือกุญแจสู่อมตะพวกเขาจะต้องถูกสังเวยในคืนเดือนเพ็ญเลือด และลมหายใจสุดท้ายของพวกเขาจะซึมซับเข้าไปในองค์พระพุทธรูป ด้วยวิธีนี้เราจะคงอยู่ตลอดไป ไม่มีข้อสงสัยอีกต่อไปนี่คือบันทึกของหลวงพ่อห้วยกวางรอยเท้าใหม่ ที่ประทับอยู่บนพื้นดินชื้นใกล้ๆแสดงให้เห็นว่า เพิ่งมีคนอยู่ที่นี่ตำรวจกระจายกำลังออกติดตามทันทีเสียงไซเรน และการตะโกนดังก้องไปทั่วป่าทันใดนั้นเจ้าหน้าที่นายหนึ่งก็พบร่องรอยของการเผาไหม้ที่ยังคุกรุ่นกองไฟเพิ่งถูกดับไปใหม่ๆ อย่างกระทันหันและขุดลงไปอย่างแรงที่เนินดินใหญ่ที่ปกคลุมด้วยใบไม้แห้งเมื่อเจ้าหน้าที่ขุดขึ้นมาพวกเขาพบแผ่นประตูไม้เก่าที่ถูกปิดบังไว้อย่างแนบเนียนหลังจากพังกลอนทางเดินแคบๆก็ปรากฏขึ้นนำลงไปสู่ใต้ดิน อากาศที่พวยพุ่งขึ้นมามีกลิ่นอับชื้นรุนแรงผสมกับกลิ่นกำยานทำให้ทุกคนรู้สึกเย็นยะเยือกไฟฉายส่องลงไปเผยให้เห็นห้องใต้ดินขนาดใหญ่ประมาณ 20-30 ตารางเมตร ภายในมีแท่นบูชาเทียนแดงรูปปั้นดินเผาขนาดเล็ก และหนังสือกระดาษสีน้ำตาลหลายเล่มที่เขียนด้วยอักษรโบราณบนผนังห้องใต้ดินยังมีวงกลมแปลกประหลาดวาดด้วยเลือดแห้งตรงกลางมีสัญลักษณ์คล้ายรูปดวงตาสิ่งที่น่าตกใจยิ่งกว่าคือที่มุมห้องใต้ดินมีไดดินเผา เมื่อเปิดออกทุกคนก็ถึงกับนิ่งเงียบภายในคือเศษกระดูกมนุษย์ที่ถูกทำความสะอาดแล้ว จัดเรียงอย่างเป็นระเบียบ และมีป้ายกำกับวันที่ไหอีกใบหนึ่งบรรจุเส้นผมยาวของผู้หญิงที่ม้วนเป็นปอยๆเจ้าหน้าที่นายหนึ่งกล่าวเสียงเบา นี่ไม่ใช่พิธีกรรมทางศาสนาอีกต่อไปแต่เป็นลัทธิชั่วร้ายที่มีระบบมีการเตรียมการมาอย่างยาวนาน บนโต๊ะหินกลางห้องใต้ดินตำรวจพบสมุดบันทึกอีกเล่มหนึ่งหน้าสุดท้ายมีข้อความเขียนอย่างหวัดๆคืนเดือนเพ็ญหน้าพิธีกรรมจะเสร็จสิ้นพลังอำนาจอมตะจะเป็นของเรารูปปั้นพระพุทธเจ้าเป็นเพียงเปลือกนอกแต่พลังที่แท้จริงอยู่ในสายเลือดของผู้ถูกสังเวยข้อความนี้หมายความว่าอาจยังมีเหยื่อที่ยังไม่ถูกค้นพบ หลังจากค้นพบห้องใต้ดินอันน่าสะพรึงกลัวตำรวจได้ขยายการสอบสวนชาวบ้านหลายคนเริ่มเปิดเผยข้อมูลพวกเขาเคยเห็นคนแปลกหน้าปรากฏตัวรอบวัดในเวลากลางคืนพยานคนหนึ่งกล่าวว่า มีกลุ่มวัยรุ่นสวมเสื้อสีน้ำตาลเข้ม แต่ไม่ใช่พระสงฆ์พวกเขามักจะเข้าออกวัดในตอนเที่ยงคืนแอบทำอะไรบางอย่าง จากคำอธิบายตำรวจได้ควบคุมตัวผู้ต้องสงสัยสามคน หมอผีหนุ่มคนหนึ่ง หญิงวัยกลางคนที่ค้าขายธูปเทียน และอดีตเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของวัดตอนแรกทั้งสามปฏิเสธอย่างสิ้นเชิง แต่เมื่อต้องเผชิญหน้ากับหลักฐานจากห้องใต้ดิน พวกเขาก็ตัวสั่นและยอมรับสารภาพทั้งหมดเคยเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อห้วยกวางหญิงวัยกลางคนร้องไห้ หลวงพ่อบอกว่าพวกเราต้องการหลุดพ้นจากความทุกข์ทางโลกต้องถวายส่วนหนึ่งของร่างกายผู้เคราะห์ร้ายให้กับพระแม่กวนอิมพวกเราเชื่อ จึงช่วยท่านตามหาคนตำรวจถามว่า ตามหาด้วยวิธีใด อดีตเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยผู้ติดอ่าง พวกเราหลอกล่อหญิงสาวที่ไม่มีที่พึ่งคนกำพร้าคนที่หนีออกจากบ้านท่านบอกว่า พวกเธอเกิดมาพร้อมกรรมต้องสละชีพ จึงจะได้รับความรอดพวกเราเพียงแต่ทำตามคำสั่ง สิ่งที่น่ากลัวกว่าคือกลุ่มนี้ยังเปิดเผยว่าพิธีกรรมสุดท้ายที่ห้วยกวางกล่าวถึงในสมุดบันทึกต้องการหญิงสาว7คนไหกระดูก6ใบที่พบในห้องใต้ดินคือเหยื่อ6รายก่อนหน้านี้นั่นหมายความว่า เขายังขาดอีกหนึ่งคน เพื่อให้พิธีกรรมเสร็จสมบูรณ์ความตื่นตระหนกแผ่ซ่านไปทั่วห้องสอบสวนหากคำให้การถูกต้องนั่นหมายความว่ายังมีหญิงสาวคนหนึ่งอยู่ในเงื้อมมือของห้วยกวาง และชีวิตของเธออาจเหลือเพียงไม่กี่วัน คืนเดือนเพ็ญแสงจันทร์สว่างไสวปกคลุมป่าด้านหลังวัดอัลลักกองกำลังตำรวจปิดล้อมอย่างลับๆค่อยๆรุกคืบเข้าไปในป่าเสียงแมลงหวีดหวิวสลับกับเสียงคำรามของสุนัขตำรวจที่ส่งสัญญาณถึงสิ่งผิดปกติในห้องใต้ดินอีกแห่งที่ลึก และลับล่อกว่าห้องเก่า ห้วยกวางกำลังนั่งสมาธิอยู่หน้าวงกลมที่วาดด้วยเลือดสดตรงกลางวงกลมคือนางสาวเหงียนทีมายหญิง สาวที่ถูกมัดมือปิดปากดวงตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว และน้ำตารอบๆตัวเขามีเทียนแดงลุกไหม้ควันธูปลอยอ้อยอิ่งทำให้บรรยากาศมืดมัวห้วยกวางกำลังสวดมนต์คาถาที่ยากจะเข้าใจ เสียงทุ้มต่ำสลับกับเสียงแหลมดวงตาเบิกโพลงเขายกมีดขึ้นที่มีคราบสนิม และคราบเลือดเตรียมพร้อมสำหรับพิธีกรรมสุดท้าย ในขณะนั้นเองประตูห้องใต้ดินก็ถูกพังเข้ามาเสียงตะโกนดังก้อง ตำรวจ วางอาวุธลง ห้วยกวางคำรามและพุ่งเข้าหาหญิงสาว แต่กระสุนเตือนนัดหนึ่งพุ่งเฉียด